อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราสมนกร้อยยี่สิบบาทครับเราซาลาประมวงวันนี้นกประมาณสามสิบวันนกบางใบลงซ่องนกวันนี้ อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไรแต่ว่าเย็นครับผม อ่าตอนนี้เปิดป้าแล้วนะครับกันเจออยู่ <laughs> เพื่อไปไกล <laughs> โอ้มาดอกเลยดอกเลย
เออจ้าเออ
ร้องกับร้อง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  นี่เจ้ากล้องตัวจริงเลยปุ๊บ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  ดอกร้องดอก เอาไปเอา เจอได้ละไปจุดนี้เจอได้
อย่ากูอย่ากู
ไอ้ดีมแล้วโอ้ ไล่เจอเหลือเกิน อันน่ะพอถึงกันเองถึงอันน่ะอันน่ะ เออ อะไร เจอได้แล้วบางคนลุกตัวเนี้ย
มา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 
ไอ้ป่าเนอะ เออ ตีเลยตี อะไร เรียกชื่อมานิดตีอย่าเรียกเออ ไก่ไรเนี่ย
ไก่ไร จัดจัดเป้าจี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตัวตัวเล็กลูกค้าไปเร็วดูตรงกันมาตัวนี้ว่าปื้อจือเหมือนกันได้กว่า
เออก็ต้องทำพ่อ
อ๋อร้องคำโปนะ ไม่เอามากนะ สรุปว่าเรียกจือเหมือนกันเลย เอาขอละเริ่มขอเริ่มขอ ขอก้าเด็กมาเลย
ก้าวเลย
นักว่าฮะ
นกว่านมาก้าว
นักว่ามาก้าวเลย
เออเจ๊ดอกเลย
นูยังอยู่เลยนูอยู่นูเลยเนอะ
เจ๊ดอก
อันไหนอยู่ตันป่ามัน อ่าอย่ากัดได้เลยนะครับนกกาวไปสิบสามนกทั้งหมดจากสามสิบว่านกเด็กเดียวนกว่านลงใต้ไม่ตัน ลงตีกลงเลยแต่ไม่ได้นก มาติดตามจากจริงกับตัวแรกเบอร์สิบ แล้วก็เวียงขวา กองบังฟารุกเด็กเดียว หนึ่งมาแล้ว เด็กเดียวมาดอกกันหนึ่งตอนนี้เราเวงนกว่านเลย สอง สองดอกตัวต่อไป หนึ่งมา สอง สามสามดอกครับอ้าวตัวต่อไป องนาวอน
โอ้
หนึ่งมา
ผู้เดียวตัวเดียวเข้านั้นนกนาวอนนั่นเดี๋ยวผ้าว่านั้น
มันมัน ดอกเดียวตัวต่อไปครับห้องสาลิป หนึ่งมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาที่ตัวนี้
ไม่รอดนะมันตกใจอยู่ตอนนี้ สอง สองดอกเอาตัวต่อไปครับ หนึ่งมาแล้ว สอง
บิดโคเนี่ยเอาเหลืองให้ตัวนี้
สาม
สามดาว
สามดอกกับตัวต่อไป ของโกกิต
อ๋อตัวแตงผัดเออ เขาบังรีตัวแตงผัดบังรี โน่มาเข้าตัวนี้
สอง
เออมาตั้ง
มาหนึ่งกู
สามตันอัลละสาม
สามดอกเอาตัวต่อไป
คำเร็ว
ตัวนี้คำใช่เลยตามจริงตัวนี้ตัวเต็งหนึ่งมา
อ่านู้
ตัวเต็งเลยตัวนี้
จริงเหรอ
ก็บังก็บังใส่ดีสอง
อ้ายกินน้ำ
กินน้ำได้แล้ว
บับอ่า
สองดอกนี้
สองดอกกับเอากองกลมมูลกองก้อย
หนึ่งมาแล้ว
อ๋อกองรักรัก
เอารักเอารักรักทีหนึ่งดีนะเอา
เราเอาไว้
สอง
สอง
สามที่ติดแล้ว
อ๋อลิบบุญอยู่ลิบบุญอยู่ดิ
จ้าจ้า
อ่า
ลิบบุญอยู่ดิ
บุบบุบ อ่า
สองดอกเอาตัวต่อไป ตัวนี้ก็กองบังซารีกันหนึ่ง
ไหนได้เดี๋ยวไหนได้ ไหนได้
ทำเลยนี่
ไม่ต้องยกนิ้วนะทำนั่นนี่ยกต่ำๆเอา
สองดอกเอาตัวต่อไปอลิฟ
ดับกันเลยลิบ ลิบ เลย
ว่าเพื่อลิฟ
หนึ่ง สองมาสองมาสองมาเร็ว
หนึ่งมา
ไม่ลงทุกขั้นนะลูก โอ้โห
สอง
กันกันเลย
จ้าจ้าจ้า
อ๋อโล
อ่า
สองดอกเอาตัวต่อไป
เลยเชื่อเลยเนาะอ๋อด้วย
หนึ่งมา เอาบังสาลีอีกอีกตัว
อืมเนาะ
สองแล้ว สาม
สี่
สี่แล้ว
อ่าเบิ้ลบ่
อ๋อเบิ้ลใช่ไหม
กับอ่า
ห้า หกเหรอ
หกดอก
หกดอกเอาตัวต่อไป
ตัวนี้มาเอาตัวนี้มาเอา เออ
เบิ้ลคือ
โอ้เบิ้ลจริงๆตัวนั้น
บุญจิตจัดตัวนี้
สองดอกเออตัวต่อไป
ไม่รู้ตาไหนกะเบิ้ล
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กินดอกงัวนี่
หนึ่งมาแล้ว
ใช่เลยไม่ลองเพลงรถเลยทีนี้
ใครตำยกหัวบ้าง
ตรงนี้ได้งัวนั้นไป
สอง
ที่หน้าวง
แล้วหัวหลวงไง
อืม
ตำเลย เอาเลี้ยงไว้
งัวงัวแกนี่ได้เลยงัว
สามดอกเอาหมดกับ
ค่ายเหนื่อยเลย